สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโนตูนค่ะแหมถ้าเป็นสมัย
โนตูนค่ะ
ยี่สิบ ปีก่อนนะคะ วัยรุ่น วาย ทู เค อย่างเราเนี่ยก็จะนัดกันที่ Center Point ค่ะ แต่ว่าวันนี้ขยับจากจุดเดิมมานิดเดียว
ค่ะ
เราอยู่ที่ไหนกันคะตูน
อืม ใจกลางสยามสแควร์เลยนะคะ
อืม
ที่แว่นท็อปเจริญ flagship store ค่ะ โอ้โห บรรยากาศร้าน ใหญ่โตสวยงามแล้วก็ทันสมัยมากๆนะคะ
ครบค่ะ
วันนี้เราสองคนโนตูนนะคะ นัดกันมาตรวจสายตาประจำปีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกแว่นกันก่อนโนโนต
ดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะไปวัดสายตากันต่อค่ะ
ไปกันค่ะ สุขภาพสายตาเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องใส่ใจค่ะ ยิ่งพออายุเข้าเลขสี่ก็อาจจะมีปัญหาสายตายาวตามอายุกันได้ทุกคนนะคะ มาที่นี่เราก็จะได้ตรวจวัดสายตากับหมอสายตาหรือนักทัศนมาตรและผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพดูแลตรวจวัดให้ทุกขั้นตอนค่ะ
วันนี้ค่ะเราสองคนตั้งใจมาตัดแว่นโปรเกรสซีฟนะคะ ซึ่งก็เป็นแว่นสายตาที่ช่วยตอบโจทย์ในการมองเห็นได้ทุกระยะในเลนส์เดียวแบบไร้รอยต่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ ระยะกลาง ระยะไกลค่ะ ไม่ต้องสลับเปลี่ยนแว่นไปมาเลยค่ะ
หลังจากตรวจวัดสายตาอย่างละเอียดแล้วนะคะ เราก็ได้ทดลองใช้เลนส์สายตากับกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ Experience Zone ให้มั่นใจว่าใส่แล้วสบายตาพื้นไม่ลอยไม่เวียนหัวแน่นอนค่ะ
และที่ล้ำสุดๆเลยนะคะ ที่แว่นท็อปเจริญได้นำเทคโนโลยี เอ ไอ มาวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้สายตาด้วยเครื่อง เอ ไอ Eye Partner เพื่อให้เราได้เลนส์สายตาเฉพาะบุคคลที่เหมาะกับเราที่สุดอีกด้วยล่ะค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะได้มาตรวจวัดสายตาตัดแว่นโปรเกรสซีฟครั้งแรกค่ะ โอ้โห เป็นการเปิดประสบการณ์ ซึ่งที่นี่เนี่ยตรวจละเอียดแล้วก็ทันสมัยสุดๆเลยนะคะ คุณหมอสายตาก็ให้คำแนะนำดีมากๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วัยรุ่นเลขสี่อย่างเรานะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสายตานะคะ แนะนำให้มาเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกแว่นที่เหมาะสมกับเราได้นะคะ ที่ร้านแว่นท็อปเจริญทั่วประเทศใกล้บ้านคุณค่ะ
และสำหรับใครที่คิดถึงโน้ตตูนนะคะ เข้าไปเจอกันได้เลยที่โซเชียลมีเดียทุกช่องทาง
ที่ แอท โนตูน Official นะคะ เราสองคนโนตูนรออยู่แล้วเจอกันนะคะ